จ๊ะจ๋าทานนี่สิคะ อร่อยมากเลยนะ มณีรัตน์ตักกุ้งตัวใหญ่ส่งถึงจานของสาวน้อย ที่นั่งอยู่ข้างอย่างใส่ใจ ขอบคุณค่ะคุณนีน่า พูดจบก็สบสายตาเข้ากับนายสาว เออ บอกกี่ครั้งแล้วให้เรียกพี่ สิ้นประโยคก็ยิ้มสวยส่งให้ จุฑามาศยิ้มออกมาบางๆ ไม่ทันที่เธอจะพูดอะไร สายตาก็พลันสบกับสายตาหวานของอีกคนที่นั่งอยู่ตรงข้าม ใบหน้าคมสวยเฉียว เรียบตึงกว่าปกติ มณีรัตน์มองไปยังเพื่อนรัก เอ้าเปรมทานสิคะ อาหารวันนี้น่ะ อร่อยมากเลยนะ นีน่าชอบมากเลย เคยคิดอยู่ว่าอยากจะพาเปรมมาทานหลายครั้งแล้ว แต่เปรมน่ะไม่ค่อยมีเวลาสำหรับเราเลย วันนี้นีน่าดีใจมากเลยนะ ที่ชวนเปรมมาได้นะคะ ที่จริงเอ่อเปรมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่หรอกนีน่า วันนี้เปรมอยากรีแลกซ์บ้าง ก็เลยยกเลิกนัด งานไปก่อนนะคะ แล้ววันนี้เปรมอยากจะทำตัวเป็นก้าง ก็เลยต้องทำตัวให้ว่างนะคะ เปรมมณีส่งรอยยิ้มขี้เล่นที่ผุดผลาดบนใบหน้าสวยส่งให้เพื่อนสาว เปรมน่ะรู้ทันนีน่าไปซะทุกเรื่องเลยนะคะ พูดจบมณีรัตน์ก็หัวเราะร่วนกับเพื่อนสาวที่นั่งอยู่ตรงข้าม ในเรื่องเดียวกัน เธอจะมองให้มันสุขก็ได้ จะมองให้มันทุกข์ก็ได้ หรือจะมองให้มันเฉยๆ เป็นเรื่องธรรมดาก็ได้ อยู่ที่ว่าเธอจะมองมุมไหน และใช้วิธีคิดแบบใดกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ซึ่งช่วงหลังๆมานี้ การที่เธอเปลี่ยนความคิด คือสิ่งที่เธอทำได้ โดยไม่ต้องใช้ความพยายามเต็มกำลัง แต่เธอเลือก เลือกที่จะมองให้เห็นมุมอื่น นอกจากมุมที่เธอเคยมองเห็นก็เท่านั้น บรรยากาศการรับประทานอาหารเป็นไปด้วยความเป็นกันเอง การพูดคุยกันสัพเพเหระของสองเพื่อนสาวทำให้บรรยากาศครื้นเครงยิ่งนัก เมื่อได้ฟังบทสนทนาของสองเพื่อนรัก จุฑามาศเธอรับรู้ถึงความสนิทสนมอันแน่นแฟ้นของทั้งสองอย่างมาก จุฑามาศเธอนั่งเงียบกว่าปกติ และตักอาหารเข้าปาก ฟังบทสนทนาไปเรื่อยๆ ดูสิเปรม นีน่าก็มัวแต่พูดนู่นนี่นั่นแต่กับเปรม จ๊ะจ๋าเลยดูหงอยไปเลยนะคะ มณีรัตน์กระตุกยิ้มที่มุมปาก ยิ้มสวยๆออกมา ส่งให้สาวน้อยที่นั่งอยู่ตรงข้าง พร้อมแววตาไหวลิกส่งให้ ไม่แล้วค่ะคุณนีน่า จ๊ะจ๋าชอบฟังมากกว่าค่ะ ฟังคุณสองคนพูดคุยกันดูเพลินดีออก จุฑามาศตอบนายสาวออกไป ยิ้มกว้างอวดฟันขาวสวยออกมาอย่างน่ามอง นี่แหละเปรม คุณสมบัติข้อนี้ของจ้าจ๋าดีมากเลย ทำให้เราน่ะไว้ใจและเชื่อใจ ให้ไปสัมภาษณ์เปรมเลยนะ นี่คือการเป็นผู้ฟังที่ดี แล้วนีน่าก็ได้อ่านต้นฉบับของการสัมภาษณ์แล้วนะ พี่พอใจมากเลยนะคะ จ๊ะจ๋า คิดว่าถ้าได้พิมพ์บทสนทนาออกมา คงต้องติดชั้นหนังสือ เบสเซลเลอร์ ได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ รอยยิ้มชื่นชม ผุดผลาบบนใบหน้าสวยของนายสาว และการถอดบทสัมภาษณ์ออกมา พี่อ่านแล้ว เป็นมืออาชีพมากเลย พี่พอใจมากเลยค่ะ ถ้าหนังสือได้ออกวางขาย ผลเป็นไปอย่างที่พี่คิด พี่จะสมนาคุณรางวัลให้จ้าจ๋าอย่างจุใจเลยล่ะค่ะ จ้าจ๋าคิดไว้นะคะ ว่าอยากจะได้อะไร พี่ให้ทุกอย่างที่จ้าจ๋าอยากได้เลยล่ะค่ะ ยกเว้นดาวกับเดือน พูดจบเจ้านายสาวก็ส่งยิ้มหวานกว่าปกติ ส่งให้ด้วยความคิดจะเอาใจสาวน้อยที่นั่งอยู่ข้างอย่างเปิดเผย การเปรเด็กสาวของเพื่อนรักทำให้เปรมณีรู้สึกขัดในอก หายใจไม่ออกขึ้นมาดื้อๆ ส่งผลให้เธอต้องถอนหายใจออกมาอย่างแรงกว่าปกติ จ้องมองสองสาวที่อยู่ตรงหน้า ด้วยความไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ เอ้า เปรม เป็นอะไรเหรอคะ เหมือนไม่ค่อยสบายเลย เมื่อกี้ก็ยังดูดีๆอยู่เลย มณีรัตน์มองไปที่เพื่อนรักด้วยความแปลกใจ ใบหน้าของเปรมณีดูออกจะตึงๆและซีดกว่าปกติ ไม่บ่อยนักที่มณีรัตน์ จะได้เห็นอาการ อย่างที่ไม่ค่อยจะพอใจอะไร ในหลายๆอย่างที่อยู่รอบตัว การถอนหายใจดังเฮือก ทำหน้าเบื่อโลกของเพื่อนสาว ทำให้มณีรัตน์รับรู้ว่าอะไรที่กวนใจต่อความรู้สึกของเพื่อนของเธอ มณีรัตน์รู้อยู่เสมอว่าเพื่อนของเธอได้ทุ่มเทชีวิตให้กับหน้าที่การงาน เหมือนสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดของชีวิต และเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำ ตลอดลมหายใจเข้าออก เธอมักจะคิดแต่เรื่องงานเป็นสิ่งแรก ทำให้มณีรัตน์รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลง ที่แสดงออกของเปรมณีให้เธอเห็นในวันนี้ เปรมณียกยิ้มที่มุมปาก ไม่เป็นไรหรอกค่ะนีน่า หญิงสาวเปล่งเสียงกลั้วหัวเราะออกมาเบาๆ แค่เปรมรู้สึกหายใจไม่ค่อยจะออกนะคะ สงสัยในห้องนี้ออกซิเจนคงน้อยกว่าปกติ ทำให้เปรมหายใจไม่ค่อยอิ่ม เปรมขอตัวไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะ ยังไม่ทันที่เพื่อนสาวจะพูดว่าไกล เปรมณีก็ลุกพรวดขึ้นยืน แล้วเดินออกจากห้องดินเนอร์ส่วนตัวแทบทันที มณีรัตน์ส่ายหน้าไปมา ไหวไหล่น้อยๆ เข้าใจและยอมรับในพฤติกรรมของเพื่อนสาวคนสนิทของเธอ อย่างนี้แหละเปรมณี ทนอะไรไม่ค่อยได้นานหรอก จ้าจ๋าอย่าถือสาพฤติกรรม เอาแต่ใจของเปรมณีนะคะ นี่แค่เบาๆนะ ถ้าเมื่อก่อน ถ้าคุณเธอไม่พอใจอะไร เธอจะดูเหวี่ยงมากกว่านี้อีก มณีรัตน์วิจารณ์เพื่อนสาวจบ เธอก็หัวเราะออกมาด้วยเสียงที่ดังกว่าปกติ ดีนะคะ ที่คุณเปรมณี มีคุณนีน่าเป็นเพื่อนสนิท และดูเหมือนคุณนีน่าจะเข้าใจคุณเปรมไปซะทุกเรื่องเลยล่ะค่ะ จุฑามาศอดที่จะวิจารณ์ถึงความสัมพันธ์ของนายสาวกับเพื่อนของเธอไม่ได้ มณีรัตน์หัวเราะเสียงใสออกมาอีกรอบ ก็คบกันได้อยู่สองคนนี่แหละค่ะ ด้วยความที่พี่กับเปรมไม่ค่อยมีเวลา ยึดงานเป็นหลักเหมือนเหมือนกัน ก็เลยดูจะเข้าใจกันมากไปซะทุกเรื่อง จนทำให้คบเป็นเพื่อนได้นานจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ส่วนเพื่อนคนอื่น ก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคน เพราะเมื่อเวลาผ่านไป ต่างคนก็ต่างมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ที่ผ่านมาเปรมณีและมณีรัตน์ เธอจะมีความสุขที่เกิดขึ้นได้จากตัวของเธอเอง เป็นความสุขที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร ไม่ต้องผูกติด ไม่ต้องยึดติด อยากมีความสุขเมื่อไหร่ ก็สามารถมีได้เลย มันคือความสามารถในการมีความสุขด้วยตัวเอง สองสาวเพื่อนรักมักจะมีมุมมองนี้ที่คล้ายๆกัน เอ๊ะ ทำไมเปรมหายไปนานจัง หรือจะไม่สบายจริงๆ มณีรัตน์เอ่ยประโยคออกมา และเริ่มรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนสาวที่หายออกไปจากห้องอาหารนานกว่าปกติ จ้าจ๋าจ๋า เดี๋ยวพี่เดินไปดูเปรมหน่อยนะคะ จ้าจ๋า รอพี่อยู่ในห้องนี้ก่อนนะคะ อยู่คนเดียวได้อยู่ใช่ไหม เอ่ยประโยคถามหญิงสาวออกไปด้วยความเป็นห่วง ค่ะ คุณนีน่า จ้าจ๋าอยู่ได้ค่ะ พูดจบก็ส่งยิ้มละมุนส่งให้ เจ้าของคำถาม งั้นก็ดีเลย พี่ขอตัวแป๊บนึงนะคะ บอกอสาวหันมายิ้ม ให้สาวน้อยที่นั่งอยู่จนตาหยี สิ้นประโยค มณีรัตน์ก็เดินตัวปลิวออกจากห้องด้วยความคล่องตัว จุฑามาศเธอชักไม่เข้าใจในพฤติกรรมของเปรมณียิ่งนัก ตั้งแต่มาถึงร้านอาหารแล้วที่คุณเปรมณี มีพฤติกรรมเงียบขรึมกว่าปกติ หญิงสาวที่ชักพูดช่างเอาใจเธออยู่เสมอได้หายไป จุฑามาศรับรู้ถึงความเงียบและความเครียด ที่ฉายอยู่เต็มหน้าของเปรมณีอยู่บ่อยครั้ง และดูเหมือน จะไม่พอใจกับการที่เธอสนิทสนมกับบกสาวของเธออย่างมาก หรือว่าคุณเปรมณี จะหึงเธอกับคุณนีน่า จุฑามาศใส่หน้าหวานสวยของเธอ พร้อมหยุดความคิดที่กำลังผุดผาดขึ้นในห้วงคำหนึ่งของเธอ เป็นไปไม่ได้ที่คุณเปรมณีจะหึงเธอ กับคุณนีน่า เพราะจุฑามาศเธอก็รู้ๆอยู่ว่า ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ของเธอกับเปรมณี มันเป็นความต้องการของร่างกายก็เท่านั้น ถึงแม้ตัวเธอจะมีความรู้สึกมากกว่าความต้องการของร่างกาย แต่คุณเปรมณีคงไม่คิดจริงจัง กับเธอขนาดนั้น ด้วยเธอรับรู้ถึงกิตติศัพท์ ด้านผู้หญิงของเปรมณีดีอยู่แล้ว ว่าเธอจะไม่จริงจังกับใครเป็นพิเศษ ผ่านแล้วผ่านเลย และจะมีผู้หญิงเข้ามาในวงจรชีวิต ของหญิงสาวแทบไม่ขาดช่วง ขอแค่เธอเอ่ย ก็มีใครต่อใครอีกมากมายที่จะเข้ามาตอบสนอง จุฑามาศเริ่มกระตุกในอกในความคิดของเธอที่เกิดขึ้นขณะนี้ ถึงแม้เธอจะเริ่มรู้ถึงความรู้สึก ของเธออย่างเด่นชัดแล้วก็ตาม จากที่เมื่อก่อนเธอชื่นชมและชื่นชอบในตัวของเปรมณียิ่งนัก ในช่วงเวลาที่ได้ใกล้ชิดได้เรียนรู้ และ ความสัมพันธ์อย่างก้าวกระโดดของเธอทั้งสอง ทำให้เธอสรุปกับตัวเองว่า เธอได้ตกหลุมรักผู้หญิงที่ชื่อว่าเปรมณีเสียแล้ว รักทั้งๆที่คิดว่าเป็นแค่รักข้างเดียวก็ตาม จุฑามาศเธอมักจะพูดให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆเพราะการรอกำลังใจจากคนอื่น อาจทำให้เธอผิดหวังในท้ายที่สุดก็ได้ แม้ว่าชีวิต ที่ไม่มีคนคนนี้ จะแย่ขนาดไหนแต่เธอ ก็จะต้องผ่านเรื่องราวพวกนั้นไปคนเดียวให้ได้ จุฑามาศเธอสัญญากับตัวเอง เอ้าเปรม ทำไมมานานจังเลยล่ะคะ นีน่าเป็นห่วงนะ ไม่สบายอะไรหรือเปล่า ดูเปรมน่าเครียดๆนะคะ มีปัญหาเรื่องงานหรือคะ มณีรัตน์ถามเพื่อนสาวออกไปด้วยความเป็นห่วง ในอาการของเพื่อนสาวของเธอยิ่งนัก เปรมณีคลี่ยิ้มออกมาบางๆไม่มีอะไรแล้วค่ะนีน่า เธอปฏิเสธเพื่อนสาวออกไปด้วยเธอไม่อยากให้ ควันดำของความโกรธ บังใจ ให้หม่นหมอง นี่ก็หายดีแล้วล่ะค่ะ เปรมณีบอกเพื่อนสาวออกไป เธอรับรู้ถึงความเป็นห่วงในอาการในตัวของเธอของเพื่อนสนิท ดีแล้วล่ะที่ไม่เป็นอะไรมาก นีน่าเป็นห่วงมากเลยนะ ทีหลังถ้าไม่สบายก็บอกนีน่าได้นะคะ เปรมณีคลี่ยิ้มออกมากับกำแพงที่เธอพยายามสร้างขึ้น ยิ่งปฏิเสธยิ่งตอกย้ำในตัวของเธอ ว่าเธอชักเริ่มมี ความรู้สึกพิเศษกับเด็กสาวอีกคนเสียแล้ว จ้า ขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วง ไปเถอะ กลับไปที่ห้องกันเถอะ ปล่อยให้จ้าจ๋าอยู่โต๊ะคนเดียวนาน เดี๋ยวจะน้อยใจเอาได้นะ เปรมณีพูดจบก็ยิ้มน้อยๆออกมาส่งให้เพื่อนสาว เปรมเข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวนี้หน้าขอไปทำธุระที่ห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ มณีรัตน์เดินปลีกตัว ออกมาจากเพื่อนสาว ใจแข็งไว้นะมณีรัตน์ เธออย่าใจอ่อน เธอห้ามใจอ่อนเด็ดขาด มณีรัตน์ชะงัก พร้อมทำปากขมุกขมิก บ่นว่าตัวเองในใจ เปรม เปรมเข้าไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวนี้หน้าขอทำธุระในห้องน้ำแป๊บหนึ่ง เปรมมณีพยักหน้า แล้วเดินแยกตรงไปยังห้องอาหารส่วนตัว ที่เธอออกมาจากห้องนานแล้ว อาทิตย์ที่ผ่านมาในการทำงานของเธออย่างเป็นบ้าเป็นหลัง เพียงต้องการกลบเกลื่อนหัวใจ สุดท้ายเธอก็ไม่สามารถหยุดความต้องการของตัวเองเอาไว้ได้ จึงต้องทำให้เธอเข้ามาวนเวียนอยู่ในชีวิตของสาวน้อยคนนี้อีกครั้ง พี่เปรมไม่สบายเหรอคะ เห็นเดินออกจากห้องนานแล้วนะคะ เสียงสายเอ่ยถามออกไปแทบทันที ที่คนที่เธอกำลังเป็นห่วงเดินเข้ามาในห้อง จุฑามาศเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนละมุน และแฝงเต็มไปด้วยความจริงใจ ความทรงจำของอดีตค่อยๆแตกปริ เปรมมณีหย่อนตัวลงนั่งที่ตำแหน่ง ยิ้มบางๆออกมา ส่งให้สาวน้อยที่อยู่ตรงหน้า ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พี่เปรมก็แค่ อยากไปหาอากาศหายใจก็เท่านั้นละค่ะ และตอนนี้พี่ก็ดีขึ้นแล้ว เปรมมณีพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบากว่าปกติ ด้วยเธอก็ชักไม่แน่ใจในคำตอบที่เธอตอบออกไปสักเท่าไหร่ สุดท้ายความอึดอัดในหัวใจของเธอ ก็ถูกกลั่นผ่านม่านของแววตาหวานออกมาอย่างเปิดเผย เปรมมณีมองหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า ด้วยแววตาหวานซึ้ง สะกดให้จุฑามาศนิ่งงันกับแววตานั้น หัวใจเต้นละสามเมื่อสบตากับแววตาวูบไหว จุฑามาศสูญเสียจุดยืนของตัวเองจากหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า หัวใจอุ่นวาบกับความจริงที่ผุดขึ้นในห้วงความคิดของเธอ ดีแล้วล่ะค่ะที่พี่เปรมไม่เป็นอะไร จ้าจ๋าเป็นห่วงนะคะ ไม่อยากให้พี่เปรมไม่สบายหรือเครียดนะคะ มีอะไรให้จ้าจ๋าช่วยก็บอกนะคะ จ้าจ๋าเต็มใจค่ะ รอยยิ้มหวานที่ผุดผาดขึ้นบนใบหน้าสวย ของสาวน้อยที่อยู่ตรงหน้าทำให้หัวใจของเปรมมณีกระตุกไหวขึ้นมาอีกครั้ง พี่เปรมเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอคะ ว่าอย่ายิ้มอย่างนั้นให้พี่เปรมอีก และจ้าจ๋าก็รู้ว่า พี่จะอดใจตัวเองได้ยากยิ่ง ที่จะไม่ให้สัมผัสกับรอยยิ้มนี้นะคะ เปรมมณีพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่เบาหวิว อืม พี่เปรมน่ะ เดี๋ยวคุณนีน่าก็มาได้ยินแล้วค่ะ ถ้าคุณนีน่าได้ยินจ้าจ๋าคงอายเธออย่างมากเลยแล้วค่ะ หญิงสาวเอ่ยประโยคตำหนิอีกคนออกไป มีปัจจัยมากมายหลายข้อที่จะทำให้คนคนหนึ่งมีความสุข การได้รักใครบางคน การได้รักคนคนนี้ คนที่อยู่ตรงหน้า และการได้ไปถึงเป้าหมายที่หวังไว้ มันช่างลางเลือนเหลือเกิน ประดุจกับความรักของเธอที่ก่อเกิดขึ้น มันชักเริ่มเลือนลางลงเรื่อยๆ และช่วงเวลาแห่งความเดียวดาย คงจะกลับมาเยือนเธอในไม่ช้า จุฑามาศคิดในใจ